เมื่อกี้เนี่ยเราดูแล้วใช่ไหมครับว่ามีพืชไหนใช้ตัวไหนบ้างใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าหลัก จริงๆ คืออันนี้คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ ต้องบอกก่อนว่าพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องซื้อ
เหล้าขาวก็ซื้อ
อาศัยสิ่งที่ว่าอยู่ในท้องที่ท้องถิ่นชุมชน
ในบ้าน
นะครับ ได้ไปแอบสอยข้างบ้านได้ แอบสอยตามข้างถนนได้ นะครับ อย่างเช่นสะเดาบอระเพ็ดนะครับสะเดาบอระเพ็ดอาจจะต้องมีซื้อเพิ่มบ้างอย่างเช่น ตัวยาฉุนยาสูบยาเส้นนะครับ แต่คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ตายตัว ไม่ได้ตายตัวนะครับ เราอาจจะไปดู YouTube อาจไปดูช่องนู้นนี่นั่น แล้วบอกว่าต้องทำสูตรนั้นสูตรนี้สูตรโน้นนะครับ แต่ทีนี้ผมจะบอกเลยว่าหลักของมันเนี่ย หลักของมันมีอยู่แค่ พืชที่มีกลิ่นฉุน พืชที่มีกลิ่นฉุน พืชที่มีรสขม พืชที่มีรสเผ็ดร้อน นะครับ พืชรสฉุนมี ฉุนขมเผ็ดร้อน หรืออะไรก็ได้ที่แบบ อะไรนะ มีกลิ่นรุนแรงอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นคือหลักการของมันง่ายๆแค่นั้นเอง
รู้ว่ารู้ของ
หลายคนก็สูตรต้องมาทำอะไรสะเดาต้องไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นโน่นแต่หลักการของมันก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ
ไม่รู้อะตอมเอาให้ได้นะตอมไปทำที่บ้าน
แล้วอย่างแต่จริงๆอ่ะ ตัวอย่างตัวสะเดาเนี่ยจริงๆคุณประโยชน์มันก็เยอะนะครับ อันเนี้ยคือช่วยให้หนอนมันเบื่ออาหารอย่างเงี้ย
เออก็เที่ยงเทศหนึ่ง
ช่วยให้หนอนเบื่ออาหารให้มันไม่ลอกคราบ เนี่ยอันนี้คือสะเดาอันนี้คือคุณสมบัติของมันแต่อย่างที่บอกครับ คือพืชอะไรก็ได้ที่อยู่ในท้องที่ท้องถิ่นในชุมชนของเรา นะครับ สามารถทำสูตรตามที่ วิทยากรแนะนำก็คือพี่กุหลาบแนะนำได้ ก็คือเราสามารถจริงๆเราใช้พวกเนี้ย หมักกับน้ำเปล่าก็ได้ นะครับหมักกับน้ำเปล่าก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอะไรนะ1 กิโลต่อน้ำ20 ลิตร เราอาจจะลดสัดส่วนลงก็ได้ตามพื้นที่ของเรานะครับ อย่างถ้าเราปลูกไม่มากเนี่ย เราอาจจะลดจาก1 กิโลเหลือแค่ครึ่งโล น้ำ10 ลิตรก็ได้ นะครับ หรืออาจจะประมาณสัก2 ขีด 3สักกำหนึ่งสักกำมือหนึ่ง ต่อน้ำ1ครุ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อน้ำ1ครุนี้ก็ได้ ก็ตามสูตรนั้นได้ ทีนี้ทำไมวันนี้ถึงจะเสริมมีเหล้าขาวกับน้ำส้มสายชู
น่ายายบึ้ม
จริงๆแล้วเนี่ยด้วยตัวของน้ำส้มสายชูเองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่ อึบนะ
มันมีคุณสมบัติในการไล่แมลงอยู่แล้ว
เราขาว
เป็นสิ่งที่อยู่ในครัวเราอยู่แล้วนะครับ ใครที่บ้านมีมดขึ้น มีแมลงขึ้น เอาไปผสมน้ำฉีดได้นะครับ อัตราส่วน1 ต่อ 1 อัตราส่วน1 ต่อ 1 นะครับ อันนี้เราผสมน้ำฉีดพ่นไล่มดไล่แมลง ในบ้านได้
แมลงสาบได้ไหม
ได้ครับได้ ใช่ครับเพราะว่ามันมีกลิ่นฉุน นะครับ
แต่มันฉุน
แล้วก็ด้วยความที่มันมีรสเปรี้ยว มันก็เป็นตัวช่วยในการ
แล้ว VIP นั่นคืออะไรครับฝาแดงอ่ะ
อันตรายกว่า
ครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือน้ำส้มควันไม้ครับ
อ๋อครับ
ในการที่แบบว่าเราอ่ะไม่อยากทำเองอ่ะ
ครับ
ซื้อเลย
เราไม่อยากทำเองอะครับเราไม่อยากทำพวกนี้มันคอยนั่งหมักนั่งทำนั่งอะไรใช่ไหมครับ
ซื้อดีกว่า ทำเองเหนื่อยกว่า
ซื้อครับน้ำส้มควันไม้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
น้ำส้มควันไม้ก็มีฤทธิ์ในการไล่แมลงได้เหมือนกัน
เอามาผสมน้ำใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช้ได้เลยครับ น้ำส้มควันไม้ก็มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับมีฤทธิ์เป็นกรดแล้วก็มีกลิ่นฉุน
อืม
อัตราใช้เนี่ย100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร อันนี้มีฤทธิ์ในการด้วยความที่ว่ามันมีกลิ่นฉุนนะครับก็ช่วยไล่แมลง อันนี้ในกรณีที่เราไม่อยากไปเก็บมา ไม่อยากไปคอยเก็บคอยหมักคอยอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นทางลัดอีกทางหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เหล้าขาวก็คุณสมบัติก็คล้ายๆกับน้ำส้มสายชูแต่มันก็จะช่วยในเรื่องของการ อะไรนะสกัดพวกน้ำมันหอมระเหยพวกสารที่มันอยู่ในพืชเหล่านี้ออกมาให้มันได้มากยิ่งขึ้น นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเสริมดังนั้นในการที่ทำอันนี้เนี่ยวิธีการก็คือให้เราเนี่ย ช่วยกันทุบ จะทุบจะหั่นก็ได้นะครับ ทำไม ต้องทุบต้องหั่นเพื่อที่จะช่วยให้พวกสารหอมระเหยตรงเนี้ยในพืชเนี่ยมันสามารถที่จะละลายออกมากับพวกน้ำที่เราหมักได้มากยิ่งขึ้น
มอบให้เลย ก็หลงคนน้อยนี่เหลือไหน
นะครับ
วันไหนก็ทำความสะอาดแล้วมันตัดของหมด
อันนี้คือ ในส่วนของเนี่ย บอระเพ็ดอันนี้ก็สามารถที่จะหั่น
อืม
นะครับหั่นหรือถ้าไม่หั่นก็ทุบเอาก็ได้แต่หั่นเป็นท่อนเล็กๆแล้วก็ทุบเอาก็ได้นะครับทุบก็นี่แหละเอานี่แหละน้ำขวดเหล้าขาว หรือถ้าที่คอร์สมีเห็นว่าน้องอ้อยเตรียมไม้มาให้ก็เอาไม้ทุบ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 พอแตกนะครับไม่ต้องทุบละเอียด เอาแค่ทุบพอแตก ไม่เอาขวดแตกนะครับ เอาแค่มันพอให้มันแตกๆให้มันมีแผล แล้ว เราก็สามารถที่จะตรงนี้เนี่ยนะครับช่วยกันทุบทุบทุบนะครับหั่นเป็นท่อนท่อนประมาณสัก1 นิ้วก็ได้ครับ สักท่อนละ1 นิ้วก็ได้นะครับแล้วก็ แค่นั้น
ที่บ้านมีเยอะแยะเลย